หลายคนอ่ะน่าจะแบบสนใจแล้วก็แบบอยากรู้ว่าคณะนี้มันเรียนอะไรใช่ไหมก็เดี๋ยววันนี้จะพาเจาะลึกเราเรียนอะไรกันมีกิจกรรมหรือชีวิตในมหาลัยมีอะไรบ้างขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะพี่ชื่อพี่เฟชชี่นะคะตอนนี้เรียนอยู่ปี 4 ที่คณะอักษรเนาะก็คือปีสุดท้ายแล้วแหละที่เรียนอยู่ที่คณะอยู่เอกภาษาอังกฤษนะคะถ้าอยู่คณะก็แบบเป็นพิธีกรของคณะทำกิจกรรมที่คณะเยอะแล้วก็เป็น English Tutor ด้วยประมาณนี้นะคะคอนเทนต์ของเราในวันนี้เนาะจะพามาดูแบบเยอะแยะมากมายเลยอันแรกอ่ะจะเป็นแบบ overview เกี่ยวกับคณะคร่าวๆแล้วก็มาดูไลฟ์สไตล์ใช้ชีวิตกันยังไงในคณะในจุฬาอะไรเงี้ยเนาะบรรยากาศคณะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้แล้วก็มาดูว่าเรามี activity มีกิจกรรมอะไรบ้างที่คณะเนาะซึ่งคณะเราก็เรียกว่ากิจกรรมเยอะประมาณหนึ่งต่อไปเป็น facility นะคะตึกอาคารของคณะเราหรือว่าแบบมีอะไรให้ใช้บ้างอะไรเงี้ยห้องเรียนหน้าตาเป็นยังไงเนาะแล้วก็ถัดมาเป็น syllabus เนาะอันนี้ทุกคนก็น่าจะอยากรู้มากที่สุดแหละมั้งเพราะแบบมันคือการเรียนของคณะเราว่าแบบมีวิชาบังคับวิชาพื้นฐานมีเอกอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็อันสุดท้ายเป็นจุฬา TCAS ของคณะเราเนี่ยคือแบบเขารับรอบไหนบ้างรับกี่คนต้องแบบทำคะแนนให้ได้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะแบบว่าติดเดี๋ยวพาไปดูอันแรกก่อน นะคะก็คือ overview คณะความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับคณะนิดนึงสาขาวิชาในคณะมีเยอะมากนะทุกคนก็คือเราจะแบ่งเป็นแบบ19เอกแล้วก็10โทจริงๆโทอะมากกว่า10ด้วยซ้ำแต่เอกอะมี19เอกเนาะ ซึ่งเอกก็คือเป็นเอกที่เราจะแบบเรียนในคณะตลอดแบบ4ปีนั่นแหละ ส่วนสัญลักษณ์ประจำคณะก็คือแบบสัญลักษณ์เราเนี่ยมี3อันก็คืออันแรกเป็นพระแม่สรัสวตีนะคะอันนี้เลย ท่านเป็นแบบเทพีแห่งความรู้เทพีแห่งอักษรศาสตร์อะไรเงี้ยก็เลยบูชามีการแบบสักการะพระแม่สรัสวตีตลอดแล้วก็มีต้นชงโคเนาะก็ถ้าแบบบรรยากาศรอบๆคณะก็จะปลูกต้นชงโคไว้อะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายเป็นสีเทาเหมือนคณะเราก็แบบเรียนเกี่ยวกับมนุษย์ใช่ไหมเราก็จะมองว่าสีเทามันคือแบบสีที่เป็นผสมกันระหว่างดำกับขาวอะไรเงี้ยมนุษย์เราก็มีสองด้านมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้ายก็จะประมาณนี้ ทุกคนอาจจะได้ยินว่าแบบอักษรเรียนเกี่ยวกับภาษาหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะคืออักษรไม่ได้เรียนแค่ภาษานะคะก็คือมันยังมีเอกที่แบบไม่ใช่ภาษาแต่ว่าอยู่ในอักษรซึ่งสุดท้ายมันก็ไปเกี่ยวกับการเรียนที่แบบต้องใช้ภาษาอีกทีหนึ่งอันนี้ให้ดูว่าแบบมีเอกอะไรบ้างในคณะที่พี่พูดไปว่า19เอกฝั่งซ้ายจะแบ่งเป็นฝั่งภาษานะคะส่วนฝั่งขวาก็คือจะแบ่งเป็นแบบฝั่งที่ไม่ใช่ภาษาถ้าเป็นภาษาก็คือมีตั้งแต่ไทยอังกฤษเอเชียใต้พวกบาลีสันสกฤตจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนาะแบบฝั่งเอเชียแล้วก็ฝรั่งเศสอิตาเลียนรัสเซียเยอรมันสเปนเนาะอันนี้ก็จะเป็นฝั่งยุโรปตะวันตกนะคะส่วนฝั่งที่ไม่ใช่วิชาเอกภาษาบ้างมีอะไรบ้างใช่ไหมก็มีประวัติศาสตร์มีภูมิศาสตร์มีสารสนเทศมีปรัชญาหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเรามีปรัชญาด้วยซึ่งแบบก็เป็นเอกที่น่าสนใจแล้วก็เรียนค่อนข้างหนักมาก เนาะแล้วก็มีศิลปะการละครแล้วคนจะงงว่าอุ๊ยมีการแบบเรียนละครในอักษรด้วยเหรอทำไมไม่มีในนิเทศเดี๋ยววันนี้จะพามาดูแบบละครเรียนอะไรแล้วมันต่างจากการแสดงของนิเทศยังไงเนาะแล้วก็มีเอกวรรณกรรมโลกและก็การเขียนนะคะก็คือเอกเนี้ยเป็นเอกที่เพิ่งเปิดใหม่มาเปิดได้1ปีเรียนเกี่ยวกับแบบวรรณกรรมอ่านวรรณกรรมแล้วก็เน้นไปที่การเขียนถ้าเรียนอันเนี้ยก็เอกเนี้ยก็จะแบบชอบอ่านชอบเขียนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเทคโนโลยีภาษาและสารสนเทศนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นหลักสูตรนานาชาติเนาะหรือว่าอินเตอร์ก็คือเอกภาษาและวัฒนธรรมหรือว่าเขาก็จะเรียกกันว่า BALAC นะคะ ประมาณนี้วิชาเอก แล้วก็วิชาโทเป็นวิชาที่เรียนรองมาจากวิชาเอกจะมีหรือไม่มีวิชาโทก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่หลักสูตรแล้วแต่เอกว่าจะกำหนดให้มีไหมถ้าในคณะก็จะมีโทพวกแบบภาษามาเลเวียดนามอาหรับโปรตุเกสภาษาศาสตร์หรือว่าแบบโทแบบวรรณคดีโทเขมรโทยุโรปศึกษาโทบรรณาธิการหรือว่ามนุษยศาสตร์ดิจิทัลส่วนนอกคณะก็คือเราก็สามารถไปเรียนวิชาโทที่นอกคณะได้ก็จะเป็นแบบวิชาโทเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์จิตวิทยาแล้วก็นิเทศศาสตร์คือถ้าเราแบบมีความสนใจในวิชานอกคณะสมมติว่าถ้าเราสนใจรัฐศาสตร์ถ้าเอกเราเขาให้เรียนโทเราก็เข้าไปเรียนโทได้ที่คณะรัฐศาสตร์อันนี้คือโทกับปริญญาโทมันไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ก็หัวข้อถัดมาเนาะเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตในมหาลัยหรือว่าบรรยากาศในคณะเป็นยังไงบ้างเนาะก็สไตล์การแต่งตัวที่อักษรก็จะแบบง่ายๆไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากไม่มีระเบียบอะไรเยอะอาจารย์เวลาไปเข้าห้องเรียนอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะบอกว่าแต่งอะไรก็ได้ขอแค่ไม่รบกวนผู้อื่นให้เกียรติสถานที่หลายคนก็จะส่วนใหญ่ก็จะแบบใส่กางเกงขายาวเสื้อยืดรองเท้าแตะก็ใส่ได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ขาสั้นใส่ได้ไหมก็มีบ้างส่วนใหญ่ก็อาจารย์ก็ไม่ค่อยมายุ่งกับเรื่องแบบการแต่งตัวเท่าไหร่คืออาจารย์ก็ปล่อยให้เราสามารถแต่งตัวได้เลยเพราะแบบการแต่งตัวมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับผลการเรียนถูกไหมแต่งตัวชิลๆไปเรียนได้เลยอันนี้ก็เป็นเครื่องแบบนิสิตของจุฬาเนาะส่วนใหญ่ชุดนิสิตเนี่ยจะใส่ช่วงสอบก็คือต้องเข้าห้องสอบเขาก็จะบังคับแล้วก็แบบมีเจ้าหน้าที่มาตรวจก็เลยจะต้องใส่เคร่งนิดนึงก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงสอบประมาณ1อาทิตย์อะไรอย่างงี้ที่ต้องใส่ชุดนิสิตของผู้ชายก็จะแบบเนคไทเสื้อเชิ้ตขาวสแล็กรองเท้าใช่ไหมของผู้หญิงก็จะแบบเสื้อเชิ้ตคอปกแล้วก็แขนสั้นแล้วก็มีกระโปรงสีแบบสีกรมท่าหรือสีดำก็ได้มีเข็มขัดรองเท้าจริงๆรองเท้าแบบเขาไม่ค่อยเคร่งแล้วแหละก็คือเป็นผ้าใบได้เลยอาจจะไม่ต้องเป็นคัชชูหรืออะไรมากมายก็ใส่ผ้าใบได้แล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศที่คณะเราแบบอยู่กันยังไงหลักๆคือมันก็จะแบบไม่เงียบเกินไปแล้วก็ไม่แบบเสียงดังจนเกินไปเด็กที่คณะเราก็จะค่อนข้างมีหลากหลายรูปแบบทั้ง introvert extrovert ในคณะก็จะมีกิจกรรมเยอะปกติก็จะมีเด็กมาแลกเปลี่ยนที่คณะด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะแบบมีจัดงานแลกเปลี่ยนแบบพูดคุยกันหรือว่าแบบมีตลาดที่คณะประมาณเทอมละ 3-4 ครั้งมีร้านค้ามาตั้งขายของหรือว่าแบบมี งานขายหนังสือที่คณะเรา ซึ่งคือคณะเราอ่ะมันเป็นคณะที่แบบอ่านหนังสือเยอะในจุฬาเออดังนั้นแบบเวลาเขาจะมาขายหนังสือเขาก็มาขายที่คณะเราเนี่ยแหละ อักษรรุ่นหนึ่งเนี่ยมีประมาณกี่คน ถ้าเป็นภาคไทยเนาะไม่ยังไม่รวมอินเตอร์เนี่ยมีประมาณ 350 อินเตอร์เนี่ยมีประมาณ120ก็รวมกันคือประมาณเกือบ500แต่จริงๆก็จะเหลือประมาณ400นิดๆนี่แหละ แล้วก็แบบสังคมกับอาจารย์ อาจารย์ในเอกส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างอยากคุยกับนิสิตค่อนข้างอยากคุยกับเด็ก <laughs> อยากมี conversation อยากไป hang out กับเด็ก อาจารย์ก็จะ friendly มาก ส่วนการเดินทางมาที่คณะ คือคณะเราอ่ะมันจะอยู่ถนนอังรีดูนังคณะข้างๆเราก็คือศิลปกรรมกับวิศวะ แล้วก็จะมีโรงเรียนมัธยมด้วยอยู่ข้างๆเรา ก็คือโรงเรียนสาธิตปทุมวัน ดังนั้นตอนเย็นหรือตอนเช้าอะไรเงี้ยก็จะมีเด็กใส่ชุดนักเรียนเดินอยู่แบบข้างล่างคณะค่อนข้างเยอะ เดินทางมาคณะถ้าง่ายสุดก็คือขึ้น BTS ไม่ก็ MRT BTS สยาม BTS แบบสนามกีฬาอะไรเงี้ยหรือว่า MRT สามย่านก็ได้เช่นกัน ถ้าอันแรกเนาะเราก็ขึ้น BTS สยามสนามกีฬามาได้ แล้วก็นั่งรถเมล์มาก็ได้ หรือว่าขึ้น MRT มาก็ได้ แล้วอันสุดท้ายก็คือเป็นรถป๊อปจุฬาเวลาที่เราเดินทางมาคณะใช่ไหม ถ้านั่ง BTS นั่ง MRT มันอาจจะยังมาส่งไม่ถึงหน้าคณะเรา แล้วเราก็จะใช้บริการรถป๊อปต่อ เพราะรถป๊อปอ่ะมันคือรถของจุฬาหลักๆก็จะใช้วิ่งรับส่งนิสิตทั่วแบบจุฬาเนี่ยแหละ มันก็จะมี5สาย ก็จะวิ่งกันคนละสายแบบวิ่งกันคนละเส้นทาง แต่ว่าคณะเราอ่ะโชคดีก็คือรถป๊อปทุกสายมันผ่านคณะเรา ดังนั้นอ่ะเราขึ้นรถป๊อปอะไรมาก็ได้ก็ลงหน้าคณะเราได้หมดเลย เช่นแบบถ้าเราลง BTS ใช่ไหมมันก็จะลงที่แบบสยามใช่ไหมเราก็รอรถป๊อปที่สยามแล้วเราก็ขึ้นรถป๊อปมาแบบมาถึงคณะเราได้เลย อันนี้ก็ชิลๆสบายๆ แล้วพามาดูสถานที่กินเที่ยวใกล้คณะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะคะก็คือโรงอาหารอักษรของเรานั่นเอง มีโรงอาหารนะคะ แล้วก็คนเยอะมากด้วยช่วงเที่ยงๆ ก็ถ้าร้านดังๆ น้องๆอาจจะเคยได้ยินแบบข้าวเหนียวไก่ทอด ก็อร่อยจริง เออ อันนี้ก็กินบ่อยนะคะ แล้วก็โรงอาหารอักษรก็คือแบบมีร้านอาหารเยอะ แล้วก็เด็กต่างคณะชอบมากิน พอเด็กต่างคณะชอบมากินก็คือ <laughs> เด็กอักษรก็จะไม่ค่อยมีที่นั่ง ต้องมีการแย่งชิงที่นั่งช่วงพักเที่ยงกันนิดหนึ่ง แล้วก็มีโรงอาหารคณะอื่นๆ อันนี้ก็เป็นโรงอาหารวิศวะ คือวิศวะก็จะอยู่ใกล้กับอักษร ถ้าใครอยากเปลี่ยนร้านอาหารอะไรเงี้ยก็เดินไปกินโรงอาหารวิศวะได้เลยไม่ไกล แล้วก็ถัดมาเป็นสามย่านมิตรทาวน์เป็นสถานที่ hang out ของเด็กจุฬาประมาณหนึ่งกินข้าวอ่านหนังสือดูหนัง ส่วนใหญ่เด็กจุฬาจะไปพักผ่อนตรงสามย่านมิตรทาวน์กันเยอะ แล้วก็มีจามจุรีสแควร์นะคะ อันนี้ก็จะเด่นเรื่องอาหาร เพราะว่าร้านอาหารเขาเยอะมาก ก็จะเป็นห้างเหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นโซนสยามแพงขึ้นมานิดนึง ก็จะมีแบบสยามแบบเซ็นเตอร์สยามสแควร์สยามพารากอนหลังเลิกเรียนก็ไปได้ เพราะว่าแบบรถป๊อปมันผ่านคณะเราอยู่แล้ว เราก็นั่งรถป๊อปไปสยามได้เลย แล้วก็มี MBK Center อยู่ใกล้ๆสยามนั่นแหละ อยู่ใกล้กันก็จะเป็นห้าง ราคามันก็จะถูกลงกว่าสยามนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นถนนบรรทัดทอง my favorite ที่ที่พี่เฟชชี่ชอบไป เพราะว่าร้านอาหารมันเยอะมาก เวลาเลิกเรียนอะไรเงี้ยก็จะชอบไปกินบรรทัดทองมากกว่าไปสยามหรือว่าไป MBK อะไรเงี้ยประหยัดตังค์มากกว่าด้วยแหละเออก็เลยไปกินบรรทัดทองส่วนใหญ่ บางวันอยากกินหม่าล่าอยากกินอาหารไทยอะไรเงี้ยก็คือมีหมดเลยเนาะแล้วก็มีร้านอาหารแถวหอยูหอยูก็จะเป็นหอที่แบบให้นิสิตอยู่เนี่ยแหละอยู่ใกล้ๆกับสามย่านมิตรทาวน์เลยก็นั่งรถป๊อปได้เหมือนกัน แล้วก็ที่พักน้องๆก็จะต้องมองหาที่พักว่าแบบอยากอยู่ตรงไหน ถ้าแบบใกล้ๆจุฬามันก็จะแบ่งประมาณ 3 อันหลักๆเนาะก็จะมีคอนโดเนาะคอนโดเนี่ยก็จะประมาณหมื่นกว่าๆ12,000 13,000 up ขึ้นไปอะไรเงี้ยชีวิตก็จะแบบ private มีแบบสวัสดิการมีส่วนกลางอะไรเงี้ยเยอะเนาะแล้วก็มีหอพักยูเซ็นเตอร์ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ที่แบบมีโรงอาหารใช่ไหมหอพักยูเซ็นเตอร์อ่ะคือเขาก็เพิ่ง renovate ใหม่ เออใช่เพิ่ง renovate ใหม่ปีนี้เลยเพิ่งเปิดให้อยู่เข้าใหม่ปีนี้ราคาก็ประมาณ5,000ถึง10,000ห้องหนึ่งมันจะอยู่ได้2คนเนาะถ้าเราอยู่กับ mate 2คนเนี่ยก็คือเราจะจ่ายคนละ5,000แต่ว่าถ้าเราอยากอยู่คนเดียวเราก็จ่าย10,000แล้วก็อันสุดท้ายเป็นหอในนะคะหอก็คือหอสำหรับนิสิตจุฬาก็เรียกสั้นว่าหอในนี่แหละซึ่งพี่เฟชชี่ก็อยู่อันนี้เหมือนกันหอในก็จะแบบราคาถูกสุดแบบว่ามันก็จะแบ่งเป็น5ตึกนะตึกผู้หญิง3ตึกตึกผู้ชาย2ตึกบางตึกก็อาจจะแบบไม่ได้มีแอร์บางตึกก็จะมีแอร์ถ้าตึกที่ไม่มีแอร์ก็จะราคาถูกประมาณแบบ2,000ต้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าตึกมีแอร์ก็จะแบบ4,000เออพี่เฟชชี่ก็อยู่ตึกชวนชมก็คือซึ่งเป็นตึกที่มีแอร์แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเหมือนแบบเปลี่ยนให้เป็นหอหญิงล้วนและตึกชวนชมอ่ะใช่แล้วก็ตอนนี้หอในจุฬาเขามีสร้างเพิ่มด้วยเพราะว่ามันอยู่ไม่พออ่ะเพราะว่าแบบนิสิตที่มาจากต่างจังหวัดเงี้ยมันก็เยอะใช่ไหมเหมือนแล้วการเข้าหอในมันต้องคัดเลือกว่าแบบเออใครจะได้อยู่อะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้เกณฑ์ที่แน่ชัดว่าเขาคัดเลือกกันยังไงแต่ว่ามันก็จะมีเด็กต่างจังหวัดที่แบบไม่ได้อยู่หอในอะไรเงี้ยก็ต้องไปอยู่หอนอกที่ราคาแพงขึ้นเขาก็เลยกำลังสร้างหอในใหม่ขึ้นมาอยู่ซึ่งก็คิดว่าน่าจะแบบรับรองคนได้เยอะอยู่ประมาณ1,000-2,000อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นที่พักเนาะแล้วก็ทำมาเป็นกิจกรรมเนาะว่าในคณะหรือว่าในจุฬาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง part ที่นอกเหนือจาก part การเรียนจริงๆไม่ทำก็ได้แล้วแต่คนแต่ว่าถ้าเราเป็นแบบชอบจอยอยากรู้จักเพื่อนนอกคณะรู้จักคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็ทำกิจกรรมได้อันแรกเป็นกิจกรรมชงโคแรกบานนะคะคณะเราคือดอกชงโคใช่ไหมแล้วเราก็จะมีกิจกรรมที่แบบเป็นงานรับน้องของคณะเราเนี่ยแหละชื่อว่าชงโคแรกบานนะลานจามจุรีนะคะเป็นงานแรกเลยที่เด็กปีหนึ่งทุกคนเนี่ยจะได้มาเจอกัน make friend อะไรเงี้ยกิจกรรมสนุกมากเนาะแล้วก็จริงๆไม่ได้บังคับเข้าร่วมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมากันเพราะว่าทุกคนอ่ะอยากจะหาเพื่อนงานเนี้ยก็ทำให้เราอ่ะได้เพื่อนเยอะแล้วก็ได้แบบรู้จักคณะได้รู้จักพี่ๆเยอะเช่นกันแล้วก็มีแข่งกีฬาด้วยมีวอลเลย์บอลวิศวะอักษรนะคะก็อันเนี้ยก็คือแข่งกันแบบทุกปีปีนี้ก็เพิ่งแข่งไป เราก็จะจัดนักวอลเลย์วิศวะกับอักษรมาแข่งกันแล้วก็แบบให้คนดูเขามีทำกิจกรรมร่วมกันเหมือนทำให้เขาได้แบบรู้จักกันมากขึ้นได้รู้จักเพื่อนต่างคณะมากขึ้นแล้วมีสันโต้6คณะด้วยแบบใครชอบเต้นสันอะไรเงี้ยคณะเราก็มีกิจกรรมฝั่งสันทนาการเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นสันโต๊ะ6คณะคือเราจัดร่วมกับอีก5คณะก็แบบมีวิศวะครุศาสตร์เภสัชวิทยาศาสตร์สหเวชเน้นจอยเน้นเต้นตีกลองเต้นม่วนๆแล้วก็มีค่ายอาสาด้วยใครที่อยากไปแบบพัฒนาชุมชนอยากไปสอนเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแบบไปสอนน้องๆก็มีอันนี้เราก็ไปสอนกันที่จังหวัดสกลนครนะคะไปสอนหนังสือด้วยไปลงพื้นที่ด้วยบูรณะโรงเรียนให้มันดีขึ้นด้วยต่อมาอันนี้เป็นงาน Open House คณะเผื่อใครสนใจก็มากันได้นะปีนี้ก็มีหลักๆก็คือจะให้น้องๆมัธยมเนาะที่สนใจให้มา explore ว่าแบบการเรียนที่คณะบรรยากาศที่คณะกิจกรรมที่คณะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบห้องเอกใช่ไหมห้องของทุกเอกเลยก็น้องๆถ้าสนใจเอกไหนก็สามารถเดินเข้าไปคุยกับพี่ๆในห้องได้ก็มีพวกแบบห้องเรียนจำลองก็คือเราก็จะเอาอาจารย์ที่สอนจริงๆมาทดลองสอนก็จะได้เห็นว่าบรรยากาศการสอนการเรียนการสอนในคณะเป็นยังไงบ้างซึ่งปีนี้นะคะก็มี Open House 2025 เนาะมกราคมปีหน้านั่นแหละถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะหรือว่ากดติดตามกันไว้ก่อนก็ได้ที่เพจ Arts Open House เนาะทาง Facebook แล้วก็ Instagram เลยอันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเพราะว่าจริงๆพี่พิชชี่ก็เป็นคนจัดงานนี้ด้วยถ้าน้องๆมาก็ทักมาได้มาเจอกันได้ก็จะได้รู้แหละว่าแบบคณะเราเป็นยังไงบ้างได้เห็นคณะได้เห็นการเรียนได้เห็นว่าแบบชอบหรือเปล่าหรือว่าถ้าใครชอบอยู่แล้วอ่ะมันก็จะได้แบบแรงบันดาลใจกลับไปแบบฉันมาเห็นแล้วฉันอยากจะมาที่นี่อีกครั้งในฐานะนิสิต มันก็มีชมรมในคณะเนาะก็จะมีชมรมการแสดงนะคะพวกดนตรีไทยนาฏศิลป์หรือว่าพวก art band ที่เป็นแบบดนตรีสากลแล้วก็มีแบบพวกชมรมเต้นก็มีเผื่อใครชอบเต้น art street arting เนาะแล้วก็มีโต้วาทีด้วยมี art debate นะคะ แล้วก็มีสำหรับใครที่ชอบเขียนก็จะมีอักษรสาราด้วยเขียนอารมณ์เขียนแบบสารานุกรมหรือเขียนบทความก็หลายคนก็ชอบเขียนงานเขียนชอบผลิตคอนเทนต์เขียนบล็อกเขียนวอลออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีสันทนาการเนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็อันนี้เป็นลีลาศนะแล้วก็ชมรมกีฬาก็มีแข่งกีฬาตลอดนะคะของคณะอักษรถึงแม้ว่าคณะเราก็อาจจะไม่ค่อยมีนักกีฬาขนาดนั้นเหมือนแบบพวกแบบวิทยาศาสตร์การกีฬาหรืออะไรเงี้ยเน้นเข้าร่วมเยอะแยะมากมายวอลเลย์แบดฟุตบอลมวย บาสเกตบอลวิ่งฟุตซอลหญิงอะไรเงี้ยก็มีเช่นกัน แล้วก็พามาดู Facility กันว่าแบบมีอะไรบ้างเนาะก็อันแรก Facility คณะคือเทวาลัยอันเนี้ยน้องๆอาจจะเคยเห็นเนาะใครที่เคยมาจุฬาก็อาจจะเคยมาเห็นแล้วแบบความสวยงามคล้ายกับแบบว่าวัดเทวาลัยเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สำหรับอ่านหนังสือด้วยเป็นห้องสมุดเนาะแล้วก็จะมีพื้นที่ให้อาจารย์นั่งทำงานเป็นสำนักงานของอาจารย์ห้องสมุดจะค่อนข้างเงียบมากเวลาสอบส่วนตัวพี่ก็ชอบมานั่งห้องสมุดเทวาลัยเพราะมันเงียบแล้วก็คนน้อยแล้วก็อันนี้เป็นพญานาคนะคะก็ไม่รู้ว่าน้องเคยได้ยินตำนานจุฬาไหมที่แบบว่าถ้าถ่ายรูปกับพญานาคมันจะแบบเรียนไม่จบอะไรเงี้ย ซึ่งแบบว่าพี่ก็ พี่ก็ถามว่าเชื่อไหมก็ไม่กล้าแบบไม่กล้าไปแบบลบหลู่อ่ะเออก็ยังไม่กล้าไปถ่ายรูปแบบว่ากับพญานาคก่อนเรียนจบเพราะว่ากลัวถ่ายแล้วมันจะเรียนไม่จบจริงก็เดี๋ยวไว้ค่อยถ่ายหลังเรียนจบละกัน แล้วก็ถัดมาเป็นอาคารเรียนของเราก็จะมีอยู่2ตึก ก็คือมีตึกแรกฝั่งซ้ายมือเนาะเป็นอาคารบรมราชกุมารีก็อันนี้ก็หลักๆเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นตึกเรียนอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยมีห้องเล็กห้องใหญ่เออแล้วแต่วิชาแล้วแต่จำนวนคนฝั่งขวามือก็จะเป็นอาคารมหาจักรีสิรินธรเนาะอันนี้ก็คือแบบเป็นห้องเรียนด้วยแล้วก็เป็นแบบพวกส่วนใหญ่แบบเด็กนิสิตก็จะมาทำกิจกรรมกันที่ตึกนี้เออแล้วก็มีห้องสมุดซึ่งห้องสมุดเนี่ยก็จะแบบว่าก็ไม่ได้เงียบเท่าเทวาลัยก็จะแบบใครที่แบบว่าอยากติวสอบให้เพื่อนแบบคุยนั่งเมากันก็มานั่งห้องสมุดได้อะไรเงี้ยก็จะมี2ตึกนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีโรงอาหารคณะเนาะอย่างที่บอกไปเนาะก็โรงอาหารคณะเราก็หน้าตาอาหารได้ก็ค่อนข้างน่ากินเนาะก็อร่อยอร่อยอร่อยรู้สึกว่าเพื่อนที่คณะอื่นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโรงอาหารอักษรอร่อยกว่าโรงอาหารคณะเขาอะไรเงี้ยเออเพื่อนก็จะชอบมากินก็เลยเป็นแบบว่าเหตุว่าทำไมแบบว่าเด็กอักษรไม่มีที่กินข้าว <laughs> ตอนเที่ยงนอกจากนั้นเนาะอย่างที่บอกไปว่าคณะเรามีเอกศิลปะการละครใช่ไหมดังนั้นอะเราจะมีโรงละครอยู่ในคณะเลยซึ่งก็อยู่ในตึกมหาจักรีสิรินธรนั่นแหละก็คือจะเป็นโซนโรงละครเลยที่แบบเหมือนแบบก็ให้เด็กในเอกละครเนี่ยทำงานเรียนรู้กันเวลาเขาเรียนใช่ไหมแบบบางทีเขาจะต้องเหมือนทำละครขึ้นมาหนึ่งเรื่องมาเล่นให้คนดูดูสำหรับเด็กอักษรก็ดูละครได้ฟรีก็ถือว่า facility ก็คือค่อนข้างครบครันสำหรับแบบการเรียนในแต่ละเอกเนาะถัดมาอันนี้เป็น syllabus พามาดูกันว่าคณะเราแบบเรียนอะไรยังไงบ้างเนาะ